มณีฟาร์มนกกระจอกเทศเชียงดาว ตั้งอยู่ที่ตำบลแม่นะ อำเภอเชียงดาว จังหวัดเชียงใหม่ เป็นฟาร์มครอบครัวที่ก่อตั้งขึ้นโดยครอบครัวมณี เริ่มต้นกิจการเมื่อเดือนกุมภาพันธ์ พศ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด โดยมีพ่อพันธุ์จำนวนหนึ่งตัว และแม่พันธุ์สองตัวเป็นจุดเริ่มต้น ผลผลิตหลักของฟาร์มได้แก่ไข่และลูกนกกระจอกเทศเพื่อนำไปจำหน่าย จุดเด่นที่น่าสนใจคือ แม้เพิ่งเริ่มต้นเพียงปีแรก ฟาร์มก็สามารถคืนทุนและสร้างกำไรได้แล้ว แสดงให้เห็นถึงศักยภาพของการเพาะเลี้ยงเชิงเศรษฐกิจ อีกทั้งยังเป็นฟาร์มที่มีบทบาทในการเผยแพร่ความรู้ และสร้างความสนใจเกี่ยวกับการเลี้ยงนกกระจอกเทศในพื้นที่เชียงดาวและจังหวัดเชียงใหม่ ปัญหาที่พบ นกกระจอกเทศจะไม่วางไข่ในช่วงฤดูฝน ทำให้ผลผลิตไม่ต่อเนื่องตลอดทั้งปี ส่งผลให้เกิดต้นทุนที่มากขึ้น ความต้องการพื้นฐานของนกกระจอกเทศ นกกระจอกเทศต้องการพื้นที่ สิบถึงสิบห้า ตารางเมตรต่อตัว และยังต้องการแสงแดด สิบสองถึงสิบหก ชั่วโมงต่อวันเพื่อกระตุ้นการวางไข่ อุณหภูมิจะอยู่ในช่วง ยี่สิบถึงสามสิบ องศา และความชื้นที่ ห้าสิบถึงเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์
พวกเราอยากแก้ไขปัญหาโดยการเลี้ยงแบบระบบปิด มีพื้นที่กว้าง และมีโรงเรือนขนาดกว้าง แปด เมตร ยาว สิบ เมตร และมีความสูง ห้า เมตร โดยภายในโรงเรือนจะมีระบบไฟ แอล อี ดี มีระบบควบคุมสภาพแวดล้อม และระบบการให้น้ำและอาหารอัตโนมัติ และทั้งยังมีระบบระบายอากาศคล้ายกับโรงเรือนของไก่
ข้อดีของระบบ หนึ่ง ระบบควบคุมอุณหภูมิ ความชื้น และแสงสว่าง ช่วยสร้างสภาพแวดล้อมที่เหมาะสมสำหรับการเจริญเติบโตและการวางไข่ สอง เพิ่มผลผลิตการวางไข่และการเจริญเติบโตของนกกระจอกเทศ สาม ระบบให้อาหารและน้ำอัตโนมัติ ช่วยลดการสูญเสียและควบคุมปริมาณการใช้อย่างมีประสิทธิภาพ ลดการใช้แรงงานและเวลาในการดูแล สี่ ระบบซอฟต์แวร์ ช่วยในการเก็บข้อมูลและวิเคราะห์ผลการผลิต ช่วยในการตัดสินใจทางธุรกิจและการวางแผนการผลิตในอนาคตค่ะ
ข้อเสียของระบบ หนึ่ง ต้นทุนการลงทุนเริ่มต้นสูง จากการติดตั้งระบบอัตโนมัติ เช่น เซ็นเซอร์และระบบควบคุมสภาพแวดล้อม สอง ความเสี่ยงจากการใช้เทคโนโลยี หากระบบเกิดขัดข้อง ผลกระทบต่อสุขภาพและผลผลิตของนกกระจอกเทศ สาม การบำรุงรักษา ระบบเทคโนโลยีต้องการการบำรุงรักษาและอัปเดตซอฟต์แวร์อย่างสม่ำเสมอ ซึ่งอาจมีค่าใช้จ่ายที่สูง สี่ มีค่าใช้จ่ายจากการใช้ไฟฟ้าเพิ่มขึ้น
การวิเคราะห์ข้อมูลเพื่อหาจุดแข็งและจุดด้อยหรือเรียกว่า SWOT Analysis มีดังนี้ค่ะ S Strength คือจุดแข็ง เพิ่มผลผลิตไข่ต่อเนื่องไม่ขาดช่วงฤดูกาล รายได้จากไข่สม่ำเสมอและสามารถขายหรือแปรรูปได้ตลอดปี ช่วยคัดเลือกพ่อแม่พันธุ์ที่มีประสิทธิภาพสูง มีความแปลกใหม่ดึงดูดตลาด W Weakness จุดอ่อน ต้องควบคุมแสงสว่าง อุณหภูมิอย่างต่อเนื่อง ต้องใช้ความรู้เฉพาะทางด้านการเลี้ยง อาจเพิ่มความเครียดได้หากไม่จัดการสภาพแวดล้อมให้ดี ต้องการใช้พื้นที่ค่อนข้างกว้าง การลงทุนเริ่มต้นค่อนข้างสูง O Opportunity โอกาส การแข่งขันในตลาดค่อนข้างน้อย การคมนาคมขนส่งสะดวก ตลาดมีความต้องการสินค้าสูง และยังเป็นการท่องเที่ยวเชิงฟาร์ม T Threats หรืออุปสรรค ก็คือสภาพอากาศในการเลี้ยงและการป้องกันโรค
วิเคราะห์ราคาเบื้องต้น ต้นทุนในการเพาะเลี้ยงนกกระจอกเทศ โรงเรือน โครงสร้างบวกผนัง ห้าแสนสี่หมื่นบาท ระบบน้ำบวกพื้น สองแสนหนึ่งหมื่นหกพันบาท ระบบระบายอากาศ หนึ่งแสนแปดพันบาท เซ็นเซอร์อุณหภูมิความชื้น หนึ่งแสนสี่หมื่นสี่พันบาท ไฟ แอล อี ดี การติดตั้ง เจ็ดพันสองร้อย ถึง สามหมื่นหกพันบาท อุปกรณ์เสริม สามหมื่นหกพันบาท งานติดตั้ง สองแสนแปดหมื่นบาท โดยประมาณ หนึ่งล้านสามแสนสามหมื่นสองพันบาท ราคานกกระจอกเทศพ่อแม่พันธุ์คู่ละ หนึ่งแสนถึง หนึ่งแสนสองหมื่นบาท อาหารสำเร็จรูปสำหรับนกกระจอกเทศ โปรตีน แปดถึงสิบสองเปอร์เซ็นต์ กิโลกรัมละ สิบสองถึงสิบห้า บาท หญ้าเนเปีย หญ้าแห้ง ห้าถึงแปด บาทต่อกิโล การกินอาหารของนกกระจอกเทศ หนึ่งร้อยยี่สิบ กิโลกรัมต่อเดือนต่อตัว ประมาณ หนึ่งพันสี่ร้อยสี่สิบ บาท ถึง หนึ่งพันแปดร้อย บาท หญ้าและอาหาร ประมาณอย่างละ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์โดยเฉลี่ยต่อ หนึ่ง ตัวจะตกเดือนละ เจ็ดร้อยถึงเก้าร้อย บาทต่อเดือนต่อตัว รายได้จากการขายนกกระจอกเทศ ลูกแรกเกิด เจ็ดพันถึงแปดพัน บาท ลูกนกอายุ สอง เดือน หกพันถึงหนึ่งหมื่นสองพัน บาท ไข่เชื้อ สามร้อยถึงสองพันห้าร้อย บาท ไข่ลม สองร้อยถึงสี่ร้อย บาท รายได้จากการขายไข่ลมต่อปี หนึ่งหมื่นถึงสองหมื่นสี่พัน บาท ไข่เชื้อ หนึ่งแสนห้าหมื่น บาทต่อปี ลูกนก เจ็ดแสนสองหมื่น บาทต่อปี เนื้อ กิโลกรัมละ หกร้อยห้าสิบถึงเจ็ดร้อย บาท ขนนก ราคา เก้าสิบถึงสามร้อยห้าสิบ บาทต่อหลา ขนแบบหนา สามพัน บาท
ค่ะ กลุ่มของพวกเราก็ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ ขอบคุณค่ะ
ทำไมทำหน้าอย่างนั้นปะนะเพื่อนถามกูกูขึ้นมาบทถึกสโลกับที่นี่แห้งแท้เซอร์ไพรส์ครับคุณแม่คุณแม่เดี๋ยวได้โชว์เดี๋ยวได้โชว์โอ้ยอย่ามาถ่ายฉันตรงนี้ได้ไหมเนี่ยหลายหลายหลาย